น้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลเข้าท่วมเทศบาลตำบลบ้านกูดค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่มีฝนตกหนักตลอดระยะเวลา 3 วันที่ผ่านมา ทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลบ่าเข้าท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านกูด และตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในพื้นที่หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 4 ในเขตเทศบาลตำบลบ้านกูด ชาวบ้านต้องช่วยกันยกสิ่งของที่จะได้รับความเสียหายขึ้นที่สูง โดยมวลน้ำได้มีความสูง 50-80 เซนติเมตร บริเวณที่มีน้ำท่วมขังรถเล็กรถจักรยานยนต์ไม่สามารถใช้สัญจรได้ นอกจากนี้ที่บริเวณคอสะพานหมู่ที่ 4 ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน น้ำได้กัดเซาะดินคอสะพานเหลือแต่พื้นคอนกรีตที่เป็นถนนชาวบ้านใช้สัญจรจำนวนมาก รถยนต์ไม่สามารถใช้สัญจรได้โดยเด็ดขาด เบื้องต้นนายอิสรา กาญจนรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกูดพร้อมคณะผู้บริหาร ได้ให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบ้านกูด ร่วมกับผู้นำชุมชนออกให้การช่วยเหลือ ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและประสบภัยน้ำท่วม พร้อมทั้งสำรวจความเสียหายเบื้องต้น และได้มีการแจกถุงยังชีพ พร้อมทำอาหารข้าวกล่องแจกให้กับชาวบ้านที่ได้รับประสบภัยในเบื้องต้น